สนับสนุนโดย Westminster International และสวัสดีครับตอนรับเข้สู่รายการ UK Snap รายการที่จะพาคุณไปเปิดโลกการศึกษาต่อของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในสหราชอาณาจักรกับพิธีกรของเราแบมปิติพัฒน์ตัวสุทธิวัฒน์ และเปิดตรีนัดกูรูจาก Win Education ครับสนุกไปกับ2ช่วงรายการคือ Snap Unit พาไปรู้จักกับหลักสูตรที่โดดเด่นคุยกับเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยถึงเกณฑ์การรับเข้าศึกษารวมทั้งเจาะลึกชีวิตการศึกษาในหลักสูตรที่มีชื่อเสียงของที่นั้นๆโดยนักเรียนไทยที่นั่นจะมาเล่าให้ฟังชนิดหมดเปลือกเลยทีเดียวครับ,รบและ Snap Tips ทิปดีๆของการศึกษาต่อต่อตางประเทศอาชีพเสริมอาหารการกินการเดินทางการใช้ชีวิตและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ครับรวมไว้ที่นี่ที่เดียว UK Snap by Westminster International ครั้งนี้เราจะพาไปพบกับสิม,มหาวิทยาลายัยจะมีที่ไหนบ้างเราพาไปเรียกคำย่อยกันเลยครับ I'm the international marketing officer working to, uh, to get the best Thai students to come over at King's to study here. First call, Neila University of Sheffield. Maha can I adapt to the song? So we have an automatic scholarship of 10% for Tamasat applicants. Plus, we have two 50% scholarships for their top performing students. Um, Hollywood blockbuster recently used it as well. Star Wars was filmed here. What? Star, Whoa. Yeah, Star Whoa. Wars movie for their for their um, special effects. Uh huh. -oh. Wow. Yes. There's this room for their yeah. computer graphics. Exactly. and look at you you've got a lovely face thank a, you you've got a television face <laughs> <laughs> i've got a radio face radio face <laughs> <Radio. laughs> <laughs> แบบนี้นี่ไม่ได้ขายของอยากได้หอกแบบนี้รีบสมัครให้เร็วตัดสินใจให้เร็วเพราะว่าห้องดีๆแบบนี้นมีจำนวนจำกัด Welcome to the University of York on this beautiful day. Well, we're we ranked in the top 20. e mm. n All the league tables. There's 155 universities in the UK. Uh huh. สอนที่นานแล้วหรือยังครับเออเกือบจะสิบปีแล้วค่ะจะเรียกได้ว่าเป็นคอร์สที่บุกเปิดรุ่นแรกๆเลยของดีไซน์สตร,ทรัทจีนแล้วก็ดีไซน์แมน ข้าว้้ามไปสู่ผู้บอิหารหรือเป็นนัก s t r a t e g y s ในเรื่องของมีเดียเขาก็จะมีคอร์สพวกเอ่อมีเดียคอมมนิเคชั่น Hi I'm Zen uh, I work in the international office and my role is to support Thai students. when they study at Southampton University.